ครับท่านผู้ชมนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ที่ ท่าเรือพิบูลสงครามนะฮะสวัสดีทาง เอฟ ซี แฟนคลับท่านผู้ชมทางช่อง PSG NewsHD นะฮะ ตอนนี้เราก็มาดูกิจกรรมนะฮะร่วม รวมพลังพับนกส่งนางฟ้าหาความยุติธรรมนะฮะสิบเจ็ด เมษายนสองพันห้าร้อยสิบห้านะฮะ ท่าเรือพิบูลสงครามนะนะฮะก็มีกลุ่มแฟนคลับนะฮะก็มาเยอะพอสมควรเลยนะฮะวันนี้ อันนี้คือกลุ่มที่ set up นะครับ set up พื้นที่นะฮะเพื่อจัดเตรียมงาน เป็นพื้นที่จัดงานที่จะจัด กิจกรรมนะฮะพับนกส่งนางฟ้านะ ตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณนี้ ซึ่งเขาจะมีกิจกรรมอยู่ตรงนี้นะฮะ ท่าเรือพิบูลสงครามนะวันนี้ก็อากาศก็ไม่ค่อยร้อนมากเนื่องจากว่ามีครึ้มฟ้าครึ้มฝน ลมก็ปานกลางไม่แรงนะครับ ตอนนี้ เอฟ ซี เห็นมีเข้ามาอยู่บางส่วนนะฮะแต่ยังไม่มาเต็มที่เนื่องจากว่าเวลาเริ่มนะครับ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกา ตอนนี้ก็ยังเป็นกลุ่มของ ทีมที่เขามาจัด จัดงานกันนะครับ set up ส่วนสื่อช่องใหญ่เริ่มมาแล้วนะฮะนั่นก็มีสื่อใหญ่มาแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะเป็นวันเท่าไหร่แล้วนะครับท่านผู้ชม ยี่สิบสี่ กุมภามีนาเมษา จะจะครบรอบสองเดือนแล้วนะฮะ เนี่ยประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับเดือนครึ่งเกือบสองเดือน ก็จะเป็นครบรอบแต่นี้ไม่ใช่วันครบรอบนะฮะเป็นกิจกรรมนะ เป็นเป็นกิจกรรม ที่เขาจัดขึ้นนะฮะ ครบรอบสองเดือนยังไม่ถึงนะครับ ก็จะมีจุด ครับดูก่อนมีอะไรบ้างนะฮะ มีลงชื่อด้วยนะฮะอันนี้คืออะไร ขนมอ่ะ น่าจะเป็นขนมเค้กนะฮะอ่าตัวนี้ก็มีจุด วัดอุณหภูมิด้วยนะครับ อ่าตอนนี้ก็กำลังร้อย นกนะฮะเนี่ยนกที่เขาพับมาแล้วนะ อันนกอันนี้เขาพับมาแล้ว แต่ว่า การร่วมกิจกรรมเนี่ยวันนี้น่าจะมีคนมาเริ่มพับกันที่นี่เยอะอยู่นะครับ อ่านี่นะฮะร่วมส่ง รับนกส่งนางฟ้าครับเนี่ยเนี่ยส่งขึ้นสวรรค์นะส่งนางฟ้านะฮะ อ่ารูปนี้ยังอยู่นะท่านผู้ชมนะ รูปของเด็กน้อยที่เขาวาดมาเนี่ยยังอยู่ สื่อใหญ่มาเลยนะครับ นี่กำลังพับนกกันอยู่ กำลังพับนกแล้วก็ร้อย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 แล้วก็พวงเสร็จมันก็มามัดอยู่นี่นะ โอ้นี่เป็นรังนี่กำลังร้อยนกกันอยู่ครับท่านผู้ชม ช่วงนี้ set up นะถึงเวลาประมาณสักสิบเจ็ดนาฬิกาต้องหยุดแล้วตรงนี้นะครับเพราะว่า งานกิจกรรมจะเริ่ม สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ นี่ก็คือดอกไม้ที่ทางแฟนคลับก็มาวางกัน ก็ยังมีเยอะนะฮะซึ่งทางแอดมินนะฮะเสี่ยหมูขยี้ข่าวไม่ได้มาหลายวันแล้วนะครับ ติดไปทำข่าวนะฮะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ ทำข่าวนางงามหลายวันนะฮะ แต่ช่วงนี้ก็ไปเก็บตัวอยู่ที่ ขอนแก่นนะฮะเราก็ไม่ได้ตามไปนะเพราะว่าเราติดภารกิจนะ ก็ยังก็เลยวันนี้เป็นวันพิเศษนะฮะที่เขาจัดกิจกรรมเราก็เลยมาเก็บบรรยากาศให้ท่านผู้ชมรับชมกัน ดอกนี้สวยนะฮะอ๋อดอกนี้ คุ้นๆ เป็นภาษาจีน ดอกภาษาจีนดอกนั้นนะฮะ ดอกคุ้นๆ นี่กำลังร้อยกันอยู่เลย วันนี้ก็จะมี กิจกรรมนะฮะพับนกเนี่ยแล้วก็จะร้อยนะเราก็จะมี ให้กับทางผู้ที่มาร่วมงานเนี่ยฮะไปแขวนนะครับ แล้วก็มีเครื่องเสียงนะซึ่งเป็นการขออนุญาตแล้วนะครับใช้เครื่องเสียงก็น่าจะ ใน วอลลุ่มที่ควบคุมนะฮะแล้วก็มีการขอทางเทศบาลเรียบร้อยนะ แล้วก็ จะมีคนเข้ามาร่วมงานนะครับก็น่าจะ จากดูพื้นที่นะฮะ ก็น่าจะไม่เกินห้าสิบคนประมาณนี้นะมีการควบคุมเรื่องการวัดอุณหภูมิต่างๆนะครับแล้วก็ คนที่ได้นกนะฮะตรงนี้ก็จะเอาไปแขวนอยู่ตรงนู้นนะฮะไปแขวนตรงท่าเรือจะมีลวด อยู่ตรงนู้นนะฮะเดี๋ยวจะแขวน แขวนนก
ตัดสินประหารหมดแล้วถึงศาลตัดสินประหาร สามศาลแล้วก็ยังอยู่ได้อีก
รูปแตงโมนี่ติด เต็มทุกที่เลยฮะตอนนี้นะครับแล้วเราก็ไม่ได้มา ถ่ายหลายวันแล้วด้วยนะฮะ นี้สื่อใหญ่ก็เริ่มมาถ่ายแล้วนะครับ นี่เรายังไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นการบันทึกวิดีโอก่อน บันทึกวิดีโอให้ท่านผู้ชมรับชมก่อนนะครับ วิดีโอเดี๋ยวสักพักหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดนะครับ อ่าอันนี้เรา เรามาเดินมาที่จุด ทางเข้าเลยนะฮะจุดทางเข้าเลย เนื่องจากข้างในมีเปิดเสียงเพลงนะครับ เราก็เลยเดินออกมาประมาณนี้นะฮะอันนี้คือทางเข้าถ้าเมื่อก่อนก็จะมี ช่วงที่เป็นร้อยวันนะฮะจะมีเต็นท์นะฮะสามเต็นท์ตรงนี้แต่ว่า เต็นท์ก็ได้เอาออกไปแล้วนะซึ่งเต็นท์จะมาอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะเป็นวันครบรอบ ร้อยวัน จะเป็นครบรอบร้อยวันนะฮะ แต่ช่วงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับวันครบรอบนะฮะเป็นการจัดเรื่องทำกิจกรรมที่ทางกลุ่มแฟนคลับจัดขึ้นมา กิจกรรมพับนก ส่งนางฟ้านะครับอ่าแล้วก็เป็นกิจกรรมของ คนแฟนคลับที่เขารักแตงโมนะฮะอันนี้ก็ อ่าเป็นเรื่องของแฟนคลับนะฮะท่านผู้ชมนะ แต่วันนี้ก็มีคนสำคัญสำคัญก็น่าจะมาร่วมหลายคนทำให้สื่อวันนี้ก็มานะฮะสื่อมานะฮะเริ่มมาแล้ว สื่อใหญ่มานี่พี่ที่เดินไปก็ เป็นสื่อใหญ่เหมือนกันนะครับ สื่อใหญ่เลยแหละฮะ อ่าเดี๋ยวเราพาเดินเข้าไปบริเวณใกล้ๆนะฮะดูบรรยากาศใกล้ๆแล้ว แต่มันมีเสียงเพลงฮะเราก็เดินออกมา เดี๋ยวเขาจะเขาจะจัดเป็น มีการ ร้อยนะฮะนกพับนกแล้วก็มีการร้องเพลง ร่วมร้องเพลง จำชื่อเพลงไม่ได้ฮะชื่อเพลงที่ทางคุณแตงโมได้ร้องไว้นะครับ นี่บรรยากาศนะครับ สื่อเริ่มมาแล้วตอนนี้คนก็มาถ่ายกันอันนี้เก็บบรรยากาศช่วง set up ก่อนนะฮะท่านผู้ชมนะฮะในส่วนของกลุ่มแฟนคลับมาเดี๋ยวจะ อีกบรรยากาศหนึ่งอันนี้เก็บบรรยากาศช่วงช่วง set up ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามารับชมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับ